เด็กๆจ๋าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยอะกันเลยเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้มา
สิบสี่ อ่ะ What day is today? ครูกิฟถามว่าวันนี้วันอะไรเด็กๆตอบ
Today
today เลยลูก
Today is Monday.
Very good. Today is Monday. วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคมแล้วนะคะ ผ่านมาจะครึ่งเดือนของมีนาละ อีกไม่นานก็จะเมษาไวมากเลย ช่วงนี้สังเกตจากอากาศมันร้อนใช่ไหมน่ามีหมอกควันด้วย นอกจากหนูปิดผ้าแมสกันโควิด หนูก็ต้องปิดผ้าแมสตลอดเวลาเพื่อกันฝุ่นควันพิษที่จะมาทำลายปอดของเด็กๆ เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ อ่ะ เช้านี้วันนี้สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องใหม่ อ่า สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอาเซียนไปกันเยอะละ วันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องความพอเพียง เรื่องผู้นำพอเพียงนะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ผู้นำพอเพียง เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการประหยัดพอเพียง การดูแล อ่า เรื่องการมีความดี เรื่องความดีต่างๆเนี่ย ผู้นำเป็นผู้นำให้ได้ แล้ววันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวความพอเพียงก่อนนะคะ เด็กๆรู้จักความพอเพียงเป็นยังไงรู้จักไหมคะ
รู้จัก
ไหนลองตอบมาซิหนูรู้จักในความหมายคำว่าพอเพียงเป็นยังไง ลองบอกคุณครูสิคะ
ใช้ประหยัด
อ่า ใช้ประหยัดมีอะไรอีก นึกออกไหมเอ่ย อ่า ยังงงงง
ไม่ใช้มากเกิน
อ่า ใช่ ความพอเพียงก็คือการใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงพอดี ไม่มีมากเกินไป ไม่มีน้อยเกินไป ใช้อยู่แต่ในความพอดี อย่างเช่นที่อันดาบอกเมื่อกี้เลยใช้ประหยัด เช่น หนูมีเงิน หนูก็ใช้เงินอย่างประหยัด ใช้ซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยไหม
ไม่
ไม่ หรือว่าไม่เก็บ เอ่อ เก็บอย่างเดียวไม่ยอมกินปล่อยหิวอย่างเดียวดีไหม
ไม่
ไม่ดี เราต้องมีความพอเพียงใช้อย่างพอดีพอประมาณกับตัวเอง เห็นเพื่อนมีของแพงๆอยากมีเหมือนเพื่อนไหม
ไม่
ไม่เลย ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะ เราใช้ของเรา เราใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขอยู่ในพื้นฐานความพอดี ก็ดีแล้ว แล้วก็เรื่องของความพอดีพอเพียงเนี่ย ให้เด็กๆสามารถนำใช้ติดตัวไปตลอดชีวิตได้เลย จนหนูโตเลยนะคะ หนูต้องฝึกความพอเพียงให้กับตัวเอง รู้จักประหยัดเงิน ใช้สิ่งของอย่างประหยัดพอดีพอเพียง ไม่ใช้ของฟุ่มเฟือยนะคะ อ่ะ ตักข้าวกินข้าวก็ให้พอดีไม่โลภมาก อยากกินเยอะเอามาเยอะๆ กินบุฟเฟ่ต์อะเอามาเยอะกินหมดไหม ไม่หมด เอามาน้อยเกินอิ่มไหม ไม่อิ่ม แต่เราควรตักให้พอดี การตักข้าวกินก็พอดีกับตัวเอง ถ้าเกิดมันไม่อิ่มไม่พอดี ค่อยไปตักเพิ่ม อันนี้ก็คือความพอเพียงในการกิน อ่า ในการใช้ชีวิตของตัวเอง พอดีในการแต่งตัว ไม่แต่งตัวหรูหราเกินไป ไม่แต่งตัวเสื้อขาดขาดเก่าๆเกินไป เราแต่งตัวกับความพอดีของเราไม่ต้องใช้ของแพง ไม่ต้องใช้ของมียี่ห้อเยอะก็อยู่ได้ใช่ไหม อันนี้คือเรื่องราวความพอดีพอเพียง เด็กๆควรฝึกทุกวันเพื่อที่จะเป็นนิสัยที่ติดตัวใช้กันต่อไปในอนาคต และวันนี้นะคะ คุณครูมีนิทานที่จะเอามาให้เด็กๆดูเรื่องเกี่ยวกับความพอเพียง เพราะว่าเขาอะได้ทำนิทานในคลิป YouTube มีหลายนิทานมากเลย คุณ Gift ก็เลือกมาให้เด็กๆดู เพื่อจะได้เข้าใจง่ายขึ้น และนำไปใช้ง่ายขึ้น อยากดูนิทานกันหรือยังคะ อ่าอยากดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนิทานกัน โอเคไหม
ยังมีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อว่า หมู่บ้านเห็ดหอม ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเพาะเห็ดหอมและเห็ดอื่นๆ อีกมากมาย ชุมชนเห็ดหอมอยู่อย่างพึ่งพาอาศัยกัน มีกินมีใช้ไม่ขัดสน จนกระทั่งวันหนึ่ง
เร่เข้ามาเร่เข้ามา ข้ามีของวิเศษมาขาย ของสิ่งนี้เอาไว้ติดต่อพูดคุยกัน อยู่คนละที่ อยู่คนละหมู่บ้านก็คุยกันได้ จะพกพาไปไหนมาไหนก็สะดวก เพราะมันเล็กเพียงแค่นี้ แถมยังคุยแบบเห็นหน้าได้อีกนะเออ
เมื่อนายเหมือน นางมั่ง และลูกสาวชื่อหนูมี ได้ยินดังนั้นก็อยากจะมีของวิเศษไว้ใช้ แต่เพราะรายได้ที่น้อยเกินกว่าจะซื้อของวิเศษแสนแพง จึงยอมเป็นหนี้เพื่อให้ได้มา สองผัวเมียไม่เป็นอันทำงาน ได้แต่เดินอวดไปวันๆ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่เหมือนจ๋าทำอะไรอยู่จ๊ะ
ฮัลโหลฮัลโหลก็เดินอยู่กับน้องมั่งนี่ไงจ๊ะ
แหมพี่เหมือนก็
เห็ดที่เพาะไว้ถูกทอดทิ้ง เหี่ยวเฉา รายได้ก็ไม่มี ค่าโทรศัพท์ก็ต้องจ่าย เงินทองที่สะสมไว้เริ่มร่อยหรอ ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพิ่ม ฝ่ายหนูมีผู้เป็นลูกสาว ตั้งแต่มีของวิเศษก็กลายเป็นดาวเด่น เป็นที่สนใจของชายหนุ่ม เพราะต่างก็มีของวิเศษเอาไว้เกี้ยวพาราสี จนไม่เป็นอันเรียนหนังสือ เมื่อเอาแต่ใช้จ่าย เงินที่มีอยู่ก็ลดน้อยลง รายได้ก็ไม่มี แต่ค่าใช้จ่ายกลับเพิ่มขึ้นมาโดยไม่จำเป็น เมื่อไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ สมบัติที่มีอยู่ก็ถูกยึด ทั้งบ้านและฟาร์มเห็ดก็ไม่เหลืออีกแล้ว
ยึด ยึด ยึด
ครอบครัวนายอู้ฟู่ ครอบครัวนายระเริง และอีกหลายบ้านที่ยอมเป็นหนี้เพื่อซื้อของวิเศษที่เกินความจำเป็น ทั้งๆที่กว่าจะได้เงินมาต้องปลูกเห็ด ขายเห็ดจำนวนมาก ทำให้ครอบครัวเกิดปัญหา เมื่อหลายๆครอบครัวมีปัญหา หมู่บ้านก็มีปัญหา และอ่อนแอลงเรื่อย ๆ เพราะรากฐานถูกทำลาย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ครอบครัวนายเหมือน นางมั่ง และหนูมี ไม่รู้จักประมาณตน คือซื้อของมาใช้ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ไม่ใช้เหตุผลการพิจารณา ขาดเงื่อนไขความรอบคอบในการใช้จ่าย และขาดภูมิคุ้มกัน คือไม่ออมเงินไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ส่วนหนูมีก็ไม่รู้จักหน้าที่ของตนเอง เมื่อไม่เรียนก็ไม่มีความรู้